ควรฉีดยาคุมหลังคลอดเมื่อไหร่ และควรไปฉีดตอนมีรอบเดือนไหมคะ โอเค ในกรณีที่ฉีดยาคุม คุณแม่สามารถฉีดได้เลย ตั้งแต่คุณแม่หลังคลอด อย่างสมมุติว่าคุณแม่คลอดลูกใช่ไหมคะ คลอดลูกเสร็จปุ๊บนะคะ แล้วคุณหมอจะปล่อยกลับบ้าน คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ เขียนออเดอร์กลับบ้าน และคุณแม่ก็บอกคุณหมอเลยก็ได้ คุณหมอขอฉีดยาคุมกำเนิดนะ หมอฉีดให้เลยตอนนั้น เพราะว่ายาคุมกำเนิดนะคะที่ฉีดให้คุณแม่ส่วนใหญ่จะเป็น DMPA ก็คือจะเป็นยาคุมฮอร์โมนเดี่ยว ไม่มีผลต่อปริมาณการสร้างน้ำแม่ ฉีดได้เลย แล้วก็จากนั้นนะคะคุณแม่ก็คืออาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอยได้บ้างเล็กน้อยหลังฉีดหรืออาจจะไม่มีประจำเดือนเลยก็ได้ รอบต่อไปคุณแม่ก็คือไปฉีดยาคุมต่อเนื่องตามนัดตามนัดตามนัดได้ตามปกติ อันนี้คือในกรณีที่ 1 หรือในกรณีที่ 2 ก็คือว่าโดยทั่วไปแล้วถ้าคุณแม่ให้นมลูกนะคะ เวลาที่คุณแม่ให้นมลูกส่วนใหญ่เนี่ยประจำเดือนมันจะไม่มา เพราะว่าฮอร์โมนที่ให้นมลูกมันไปกดฮอร์โมนเพศไว้ทำให้รอบเดือนเราอะจะมาช้าหรืออาจจะไม่มาเลยตลอดการที่เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ ทีนี้ค่ะ เวลาที่ เราคือเอาจริงก็คือต่อให้นมลูกการให้นมลูกค่ะมันจะสามารถที่จะกดฮอร์โมนเพศไว้ อาจจะกดฮอร์โมนตกไข่แต่ไม่สามารถที่จะคุมกำเนิดได้100%หากเรามีอจบึจบึนะคะเรามีโอกาสที่จะท้องได้ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าสมมุติว่าคุณแม่ออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว และประจำเดือนก็ยังไม่มานะคะ แล้วตัวเองก็คืออยากที่จะฉีดคุมกำเนิดก็สามารถไปปรึกษานะคะ สถานพยาบาลใกล้บ้านได้ แต่ต้องชัวร์ว่าไม่ท้องแน่ๆ การฉีดยาคุมกำเนิดจะฉีดได้ก็ในกรณีที่คุณนะคะ ชัวร์ว่าคุณไม่ท้องแน่ๆคำว่าท้องแน่ๆก็คือว่าตั้งแต่คลอดมายังไม่มีอะไรกับสามีเลย หรือว่า คลอดมาแล้วนะคะมีเพศสัมพันธ์กับสามีนะคะเลย 14 วันแล้วก็จุ่มที่ซื้อปัสสาวะที่จุ่มตัวมาจุ่มปรากฏว่าไม่มีการตั้งครรภ์คุณก็ไปสามารถที่จะติดต่อเข้ารับการฉีดยาคุมได้เลย อันนี้คือกรณีที่ 2 กับ
แต่ในกรณีที่ 2 นี้ หลังจากที่ฉีดยาคุมกำเนิดแล้ว เพื่อให้ยาคุมกำเนิดออกฤทธิ์สูงสุดในกระแสเลือด ควรที่จะงดการมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อย 7 วันหลังจากฉีดยาคุม หรือหากไม่สามารถที่จะงดได้ ก็ควรมีการสวมถุงยางอนามัยขณะที่มีเพศสัมพันธ์ ในระยะเวลา 7 วันหลังจากที่ฉีดยาคุมกำเนิดนี้ เพื่อรอให้ฤทธิ์ของยาคุมกำเนิดอะค่ะอยู่ในระดับสูงสุด เพื่อที่จะสามารถที่จะคุมกำเนิดได้นั่นเอง
กับกรณีที่ 3 คือว่าคุณมีรอบเดือนแล้ว การที่เรามีรอบเดือนบ่งบอกว่าเราไม่ท้อง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถไปฉีดยาคุมได้เลย ทีนี้อีกนะคะ เวลาที่เราไปฉีดยาคุมแม่โบก็พูด โอ้ยพูดปากนี่กว้างมากแล้ว บอกว่าเวลาที่ไปฉีดยาคุมกำเนิดนะคะ ควรที่จะไปฉีดยาคุมกำเนิดในเข็มแรกในชีวิตเข็มแรกในชีวิตค่ะ วันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ของรอบประจำเดือนนั้นๆหมายถึงว่า ปวดท้องเมนปุ๊บก้มลงอ๋อประจำเดือนมาแล้วไปเลยรีบวิ่งไปรีบไปหาคลินิกนะคะฉีดยาคุมเลย แต่ก็มีแม่บางคนนะคะไม่เข้าใจแม่โบไม่เข้าใจแม่โบหมายถึงว่า ค่ะวันนี้มาฉีดยาคุมค่ะหมอโบเขาจะเรียกเราว่าเป็นหมอหมอก็หมอเราว่าไงว่าไงมาฉีดยาคุมกำเนิดค่ะ เมนหมดไปแล้ว5วันค่ะ ก็เลยมาฉีดยาคุมกำเนิดปงนะคะคือโบจะบอกว่าอย่างที่บอกการฉีดยาคุมกำเนิดเราต้องชัวร์เราไม่ท้องแน่ๆการที่ไม่ท้องก็คือต้องมีเมนออกมาวันที่1ถึงวันที่5ไปฉีดได้เลยนะคะ อันนี้คือแค่รอบแรก พอไปฉีดเสร็จปุ๊บนะคะ ไม่ต้องสนใจแล้วรอบต่อไปไม่ต้องสนใจแล้วนะคะเขานัดวันไหนก็คือให้ไปตามนัด โดยทั่วไปแล้วเวลาที่เราฉีดยาคุมเลือดมันจะออกปิดกระปอย หรือบางคนก็จะไม่มีประจำเดือนนะคะโอเคไหมคะ